หอยใหญ่มากเมี่ยงหอยแครงใหญ่ๆเลยจ้ะ กินเมี่ยงโอ้โหทุกคน หอยใหญ่มาก แบบนี้เลย ผักเราก็มีเยอะนะทุกคน อืมราดน้ำจิ้มลงไป อืม ยาวมาก หอยอวบๆ โอ้โห อ้วนมาก อืมดูดิ อ้วน เป็นตาแซ่บมาก ราดน้ำจิ้มลงไปนี่ค่ะ ไป อืม คำใหญ่ๆ ทุกคนโอ้โหอ้วนมาก อ้วนสุดๆเลยค่ะทุกคน โอ้โห ไป คำใหญ่ๆ อืม แกะง่ายทุกคน ได้น้ำจิ้ม ไป เผ็ดมาก น้ำจิ้มเผ็ดมากทุกคน นี่แหละความสุขของเราคือการได้กินหอยแครง มากหลายทุกคนค่ะ วันเว้นวันยังซื้อ ทุกวันยังซื้อ สะอ่อนเนาะสะอ่อนหอยใหญ่ เป็นมาสมุนกับสื่อน้ำมันสมุน โอ้โหตัวนี้อ้วนมาก อ้วนมาก โอ้ อ้วนมากทุกคน อืม อืม ทุกคน สวย แบบนี้เลย อืม อืม เสียงดัง เสียงรบกวนหลายร้านอาหารนะทุกคนค่ะ อืม อืม ผักก็หวาน ว้าทุกคนดูดิความอ้วน ของอร่อยนะทุกคนนะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็ขอกินให้ทุกคนดูแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย